เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถ สวยกริบนะครับสีสันเงาฉ่ำทั้งคันกับราคาถูกๆ 65,000 บาทเท่านั้นเองปี05 ตัวท็อปนะครับตัวท็อป S Ivory ด้วย ไมล์ดิจิตอลนะครับ Ivory สีครีมลายไม้ครับ และเป็นตัวท็อปไมล์ดิจิตอลด้วยนะครับตัวพิเศษมีน้อยหายากครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้เบาะหนังฟูๆเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแผงสวิตช์แผงคอนโซลตัดลายไม้แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด ตัวอ่างเดิมๆนะครับรอยพับรอยอาร์คโรงงานยังอยู่ครบ กาวยางกาวแนวจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับไม่มีชนหนักไม่มีซ่อมตัวถัง หน้าหลังเดิมๆห้องเครื่องสะอาด เกียร์ดีเข้าครบทุกเกียร์ความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเดินทางไกลได้สบาย ไดชาร์จก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวปั่น power ใหม่แหลกพวงมาลัยใหม่เจ้าของ service ให้เรียบร้อยไปใช้กันได้อีกยาวครับรถสมบูรณ์พร้อมใช้ ไม่เพียง190,000เท่านั้นเองไม่เคยแก๊สครับ ภาษี69สวยๆเลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจไปดูไปทดลองขับกันก่อนคันนี้อยู่พระราม 5 นนทบุรีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ